ว่ามันได้ยินเสียงอยู่ <laughs>
ฝนลิ้นพี่น้องฝนลิ้น สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับพี่น้องครับฝนลิ้น <laughs> ฝนลิ้นพากันกรีดยางเสืออยู่คือมันลิ้นในควายได้พี่น้องตอนนี้แจกมากหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว จะกดทันบ่บ่รู้กัน อ่าอัปเดตสถานการณ์ อัปเดตสถานการณ์หรืออาการของต้นยางที่ว่ามันโดนฝนตั้งแต่วันที่ สิบเก้าเนาะที่ยี่สิบที่ถ่ายตาคลิปงวดที่แล้วครับมัน กะเดี๋ยวยางมาให้แล้วแต่ก็มา <laughs> อ่ามันบ่มันบ่เป็นอันล่าปานใดดอกเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่สันนิษฐานว่าอากาศยังเย็นอยู่พี่น้องเนาะมันไม่มันเป็ดไม่เป็นนะเป็นนิดหน่อยครับเป็นใบยักษ์ๆหน่อยนึง แต่ว่ารอบนี้ก็บ่ทันแน่หรอก มันตกรอบนี้มันอาจสิเป็นก็ได้แล้ว เอาอัพมาอัปเดตอาการกันอีกรอบนึงครับผมประมาณอีก สามสี่ วันเนาะ คือประมาณทั่วไปแล้วประมาณเจ็ดมื้อหรืออาทิตย์นึงมันสิเห็นอาการยางแห้งเลยเด้ ที่มันเป็นนะมันจะร่วงทันทีเลย ใบอ่อนๆมันนะ
แค่แต่เว้าบ่ย่างว่ะ <laughs>
ไป
พู้นน่ะ ไอผู้ใหญ่ อุ๊ย บ่เห็น
เป็นดอกมืด
เออ ไอหมอก
ตอนนี้ก็เล่นๆอยู่พี่น้องครับขึ้นตกค่อยๆพ่อลอยเขากรีดยางของเขากรีดมากอะ ทำสาไฟมาเรื่อย ก็เลยจัดต่อเลยว่า พ่อมันเหลาแต่ก็พ่อกระเทือน <laughs> ว่าถ้ามาเริ่มเม็ดทีวังหกโมง คืนนี่เด้ เม็ดหัวเริ่มทีวังบ้านโดนนี่เด้ เรื่องก่อนว่า จะหยอดกดเลยไหมหรือว่ายังไง เป็นไปได้บ่บุ
ฉีดมาใส่หน้าผาก <laughs> ฉีดแรงหลาย ชุบ
คือตากล้อง
<laughs> ฟังเสียงฝน
มาพี่ขึ้นพี่ขึ้นละ เอาเด้อเอาเด้อเศร้าเด้อ
<laughs> คนเนี่ยเซากรีดเด้อ
คนเนี่ยเศร้ากรีดเด้อเศร้าแล้วละตัวสุดท้ายละ ไปพี่น้อง หลบฝนกัน อันนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับการกดไลค์มาทำให้พี่น้องเมื่อยมากมายนะครับผม <laughs> กดไลค์ให้เนี่ยนี่แต่เบื้องหลายไลค์ไปว่าครับผมสวัสดีครับ กดลิ้นไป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 แล้วแล้วแล้ว
กดบ่ติด <laughs> สัมผัสบ่ได้